สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคนบ้านบ้าน channel และท่านผู้ชมทุกท่านรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมใหม่ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเข้ามาชมคลิปที่ช่องคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับหากท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ขอให้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มีสาระประโยชน์ดีๆจากผมคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการขอ statement ผ่าน app a mobile plus ธกส.นะครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับธนาคารธกส.ได้อัปเดต app a mobile plus ใหม่นะครับโดยการเพิ่มบริการใหม่ 2 บริการด้วยกันนะครับได้แก่บริการ NDID กับบริการขอ statement นะครับสำหรับท่านที่ยังสงสัยว่าบริการ NDID ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่มันคืออะไรเดี๋ยวผมจะเฉลยไว้ท้ายคลิปนะครับ สำหรับขั้นตอนการขอ statement ผ่าน app a mobile plus ก็ไม่ยุ่งยากนะครับให้เราทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ให้เราเปิด app a mobile plus ขึ้นมาแล้วกดตรงที่ดูบัญชี และเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ เลือกบัญชีที่เราต้องการจะดู statement นะครับในกรณีที่เรามีหลายบัญชีนะครับกดเลือกได้เลย จากนั้นนะครับกดปุ่มขอรายการเดินบัญชี ให้เราเลือกช่วงเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุด เลือกภาษาไทยนะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อ อ่านรายละเอียดให้ถูกต้องเช่นเดือนที่เริ่มต้นและเดือนที่สิ้นสุดและอีเมลที่ถูกต้องนะครับเสร็จแล้วกดยืนยัน ขอ statement สำเร็จจากนั้นนะครับ statement จะถูกส่งไปยังอีเมลของเราที่ลงทะเบียนเอาไว้กับธนาคารนะครับเสร็จแล้วให้เรามาเปิดดูอีเมลนะครับในการเปิดดู statement นะครับเราต้องใส่รหัสผ่านเปิดไฟล์ PDF ก่อนนะครับ รหัสผ่านของเราคือวันเดือนปีเกิดของเรานั่นเองนะครับใส่ให้ถูกต้องนะครับเมื่อถูกต้องแล้วเราก็จะเห็นข้อมูล statement ของเรา เราก็สามารถนำ statement ไปประกอบการขอสินเชื่อ จากสถาบันการเงินต่างๆได้นะครับ บริการ NDID นะครับที่หลายคนสงสัยว่ามันคืออะไร NDID ย่อมาจาก National Digital ID นะครับเป็นบริการยืนยันตัวตนในรูปแบบดิจิทัลนะครับเพื่อขอสมัครใช้บริการต่างๆจากภาครัฐและเอกชนนะครับพูดง่ายๆว่าเป็นการฝากข้อมูลไว้กับธนาคารนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับหากเราสมัคร NDID ผ่าน app a-mobile Plus ธกส.เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถ เปิดบัญชีเงินฝากกับธนาคารอื่นโดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปธนาคารนั้นโดยตรงนะครับโดยใช้วิธีการดึงข้อมูล NDID จากธกส.
ที่เราสมัครไว้นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเปิดบัญชีออนไลน์ผ่านแอปกรุงไทยเน็กของธนาคารกรุงไทยนะครับ พอมาถึงขั้นตอนยืนยันตัวตน เราก็สามารถเลือกรูปแบบยืนยันตัวตน NDID ด้วยธนาคารธกสนะครับ จากนั้นแอป a mobile plus จะมีการแจ้งเตือนเพื่อให้เรากดยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของข้อมูลในการเปิดบัญชีกรุงไทยนะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องเดินทางไปเปิดบัญชีที่ธนาคารโดยตรงนะครับ สามารถเปิดบัญชีออนไลน์ และทำอยู่ที่บ้านได้นั่นเองนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีคำถามหรือข้อสงสัยต่างๆนะครับ ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามของท่านจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบไปก่อน ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจากผมคนบ้านๆ channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ